สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล มาเปิดเบิ่งถ่านกันครับ เตานี้เผามื้อคืนนะครับ ใช้เวลาอยู่ 7 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ แอดจะเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวแอดจะเทให้เบิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะครับ มื้อคืนนะครับ แอดเผานะครับ โดยที่ว่าบ่ได้อบนะครับ เผา 7 ชั่วโมงนะครับ ครับ แล้วที่นี่นะครับ เป็นช่วงเวลาไล่แก๊สนะครับ แอดก็ไล่บ่สุดนะครับ พอไล่บ่สุดนะครับ เฮาก็ปล่อยเลยนะครับ ช่วงเปลวทุงเปลวเทียน แอดก็บ่ไล่นะครับ แอดก็ปล่อยให้ไหม้นะครับ เดี๋ยวไปสำรวจถ่านกันนะครับ ว่าจะไหม้ดีบ่นะครับ ถ่านใหญ่ครับ นี่ครับ นะครับ แบบนี้ครับ ครับ แบบนี้นะครับ ไหม้บ่เบิดนะครับ นี่ครับ อันนี้ไหม้เบิด ครับ อันนี้ก็ยังเป็นท่อนอยู่นะครับ ครับ เศษน้อยๆ นี่ก็ไหม้เบิดดีอยู่นะครับ ก็เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เหลืออยู่นี่นะครับ ไม้เหลือก้นเตานะครับ สิ่งที่แก้ไขก็คือตอนที่ว่าเฮาไล่แก๊สนะครับ ช่วงนั้นนะครับ เฮาต้องไล่ช่วงสุดท้ายให้เบิดนะครับ มันจะเหลืออยู่เป็นไอฮ้อนๆ นะครับ เฮาก็เผาต่อนะครับ แล้วก็ไล่แก๊สนะครับ ช่วงนี้สำคัญนะครับ ก็ได้มาบอกกันนะครับ ก็เหลือนะครับ แบบนี้นะครับ สามท่อนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ